เครื่องคั่วกาแฟแบรนด์ JEDWA สั่งผลิตจากประเทศเวียดนาม ตัวเครื่องทำจากเหล็กหนาหุ้มด้วยใยแก้ว ตัวดรัมทำจากเหล็กหล่อสองชั้น ควบคุมความร้อนได้ดี มีเซ็นเซอร์เช็คอุณหภูมิ ทั้ง bean temp และ airflow มีระบบตัดแก๊สอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัย มีตู้ควบคุมระบบการทำงานทั้งเครื่อง ตัวดรัมสามารถปรับลดความเร็วรอบได้ ตัวเครื่องมีไซโคลนเพื่อเก็บกากกาแฟทุกเครื่อง ปรับความแรงของ Airflow ได้ ตัวเครื่องให้ความร้อนด้วย Blue Flame Cooling เย็นเร็วภายใน 2 นาที พร้อมใบกวนเมล็ด สามารถเพิ่มจอแสดงผลเพื่ออ่านกราฟ ROR ได้ พร้อมทีมงานติดตั้งทั่วประเทศ เยี่ยมชมสินค้าได้ที่ www.jedwa.com สอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์โทรศัพท์ 0909797879 หรือ ID Line @doiwan